ลืมรหัสผ่าน Facebook ทำยังไง พร้อมวิธีการแก้ไข รวมทั้งการตั้งค่ารหัสผ่านใหม่ให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยจะพาทุกคนนะคะไปทำการนะคะ แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ Facebook สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลืมรหัสผ่านจำรหัสผ่านไม่ได้เข้า account เดิมไม่ได้นะคะ หรือว่าอยากตั้งรหัสผ่านใหม่ทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยววันนี้มาบอกกันค่ะ สอนกันแบบ step by step กันไปเลย ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ในส่วนของการลืมรหัสผ่านกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะจำรหัสผ่านไม่ได้แต่ว่าจำในส่วนของ Account นะคะ หรือว่าตัวของอีเมลได้เนี่ยก็สามารถนะคะใช้งานนะคะในส่วนของบัญชีนะคะที่เป็นตัวของอีเมลของเรา หรือว่านะคะถ้าหากว่าในเครื่องของเราเนี่ยมีการบันทึกนะคะโปรไฟล์ของเราไว้ก็กดจิ้มเข้าไปที่โปรไฟล์ของ Account Facebook นั้นๆของเราได้เลย ทีนี้ในส่วนของรหัสผ่านนะคะให้เรากดที่ลืมรหัสผ่านนะคะ หลังจากนั้นนะคะมันจะขึ้นเป็นการค้นหานะคะ บัญชีของเราโดยการป้อนเป็นหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แต่ว่าเราต้องจำนะคะ ตัวของเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราทำการเชื่อมกับ Account นั้นๆไว้ด้วยค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆจำตัวของ Account ไม่ได้ ก็สามารถใส่เป็นตัวของอีเมลแทนได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเตยจะใส่เป็นส่วนของอีเมลของเราลงไป หรือถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ ใช้ในการยืนยันผ่านตัวของโทรศัพท์มือถือที่เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะมีตัวของ เอส เอ็ม เอส นะคะ ส่งในส่วนของรหัส โอ ที พี เนี่ยเข้ามาในเครื่องของเรา แต่ถ้าหากว่าใช้งานนะคะ เป็นตัวของอีเมลเนี่ย ก็จะส่งรหัสนะคะ มาทางช่องทางอีเมลของเรานั่นเองค่ะ ก็เลือกใช้ช่องทางที่เราสะดวกที่สุดได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเนี่ยนำรหัสนะคะ ที่แจ้งเตือนในช่องทางต่างๆนะคะนำมาใส่นะคะ แล้วก็กดขั้นตอนถัดไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาเนี่ยทำการลิงก์ตัวของรหัสนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็สามารถนะคะกลับเข้ามาที่บัญชีการใช้งานของเราได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะกดลืมรหัสผ่านและทำการล็อกอินใหม่เนี่ย มันจะขึ้นนะคะ เป็นการแจ้งเตือนให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่ เราสามารถสร้างรหัสผ่านใหม่จากช่องทางนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นรหัสผ่านที่เราจำได้ง่ายขึ้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้มีปัญหาการลืมรหัสผ่านนะคะ แต่ว่าอยากเปลี่ยนรหัสผ่านทำยังไงได้บ้าง ให้กดเข้ามาที่ Account ของเรานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกดตรงที่แถบเมนูด้านขวามือด้านล่างนะคะ เป็นจุดสามจุด หลังจากนั้นเนี่ยกดเข้าไปที่การตรวจสอบความเป็นส่วนตัวค่ะ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่วิธีการรักษาบัญชีของคุณให้ปลอดภัย มันจะขึ้นมาให้เรากดคำว่าตรวจสอบได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะมันจะขึ้นเป็นในส่วนของรหัสผ่าน ตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นข้อมูลนะคะ ที่เขียนว่าเปลี่ยนรหัสผ่านให้เรากดเข้าไปที่เปลี่ยนรหัสผ่านค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราใส่รหัสผ่านปัจจุบันของเราลงไป พร้อมทั้งนะคะ ใส่รหัสผ่านใหม่แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใหม่ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงนะคะ ข้อมูลของรหัสผ่านได้แล้วค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงเท่านี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านและสามารถใช้งานรหัสผ่านใหม่ในการล็อกอินเข้าบัญชี Facebook นี้ของเราได้แล้วค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิธีการนะคะ แก้ไขปัญหาการลืมรหัสผ่านและการตั้งค่ารหัสผ่านใหม่สำหรับการใช้งาน Facebook หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย